สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่ผาชะนะได อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศดีๆ ครับ มื้อนี้มีลมหิวๆ แหน่จักหน่อยนะครับ อากาศเย็นสบายครับนี่ ถ่ายวิวให้เบิ่งครับพี่น้องครับ พระอาทิตย์อยู่ทางหลังหน้ามืดแหน่จักหน่อย นี่ครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มารับลมหนาวนำกันอยู่ผาชะนะไดครับ อากาศเย็นครับพี่น้องครับ ลมเย็นๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมโอโน่ เกรียงไกร คำมั่นครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ผาชะนะได ตำบลนาโพธิ์กลางครับ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของผาชะนะไดครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ตอนนี้ผาชะนะไดมีสะพาน เรียกว่าสะพานก็ได้นะ เป็นทางเดินครับ ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวในการที่จะเดินชมธรรมชาติ หรือเดินไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ไปชมบริเวณหน้าผานะครับว่ามันจะไปง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นสำหรับคนที่เดินเท้า หรือแม้กระทั่งสำหรับผู้พิการนะครับ ที่นั่งวีลแชร์เนี่ยก็สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้นะครับ ในการที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ ถ้ามองว่ามันเป็นความ ผมก็ว่าดีนะครับ ในการที่จะแบบว่าเดินง่ายขึ้น ก็จะมีทางแยกสองเส้นทางครับ อันนี้ไปชมธรรมชาติ เดี๋ยวขากลับจะกลับทางนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะไปที่ผาชะนะไดกันก่อน นี่ บางคนบอกว่ามันเป็นการทำลายธรรมชาติ แต่มองอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมว่ามันเป็นการที่ง่ายต่อการเดินทาง ง่ายต่อการในการเดินเท้านะครับ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือไปชมบริเวณผาชะนะได เหนื่อยนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยได้เดินครับ นี่นะครับ ก็จะมีนี่ครับ มันก็ดีครับ เวลามันก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเหยียบย่ำทุ่งดอกไม้หรืออะไร เวลาถ่ายรูปมาผมว่าสวยนะครับ นี่ ก็จะมีป้ายบอกครับ สัตว์ป่า พื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มส่วนใหญ่มีสภาพป่าเป็นป่าเต็งรังและป่าดิบแล้ง จึงไม่มีสัตว์ป่าขนาดใหญ่ สัตว์ป่าที่พบเห็นส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก เช่น สุนัขจิ้งจอก หมูป่า อีเก้ง กระต่ายป่า อีเห็น ชะมด บ่าง และเห็นนกนานาชนิด เช่น นกขุนทอง นกยูง นกเหยี่ยว อีกา นกขุนแผน นกกระเต็น ซึ่งสำรวจพบเห็นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มมากกว่า 100 ชนิดครับ นี่ มันก็เหมาะสำหรับคนที่จะพาลูกหลานหรือมาชมธรรมชาตินะครับ เดินง่ายขึ้น ผมว่าเดินง่ายขึ้นครับ บางคนบอกว่า เฮ้ย ทำลายธรรมชาติหรือเปล่า ผมว่าไม่นะครับ นี่มาเจอช่างครับ ช่างกำลังทำงานเลย สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ ช่างใหญ่เฮานอนนี่บ่
แม่น
โอ้ ย่างผ่านบ่ทันได้บ่นี่
ได้โลด ย่างได้เลย
ได้เลยบ่นี่ แม่น นี่ครับ นี่ยังไม่เสร็จดีครับ แต่เพราะว่ามันเฮ็ดดีเด้เนาะ ดีขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยคนเฮาบ่หลงทาง ผมว่าบ่ สำหรับผม ผมว่า แม่น ผู้นั่งวีลแชร์ก็มาได้เด้อนี่ แม่นครับ นี่ครับ ถามว่าทำลายธรรมชาติไหม มุมมองก็ ถ้าว่าทำลายก็นิดหน่อยนะครับ ก็ใช่อยู่ในเรื่องของวิวหรือสภาพมันแปลกตาไป เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่มันก็ไม่ทำให้เราไปเหยียบย่ำดอกไม้หรือต้นไม้ที่มันจะทำให้แบบว่าความสวยงามเนี่ยมันหายไปนะครับ ผมมาเนี่ยวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ครับ วันนี้มีลมเย็นนะครับ ลมเย็นๆ อากาศนี่ก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ นี่ยังไม่เสร็จดีครับวันนี้นะครับ ช่างก็ยังทำงานนะครับ นี่ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ต้องอาศัยเครื่องปั่นไฟในการที่จะทำงานนะครับ นี่ คือยังไม่เสร็จดีครับ นี่ก็ยังทำงานกันอยู่ครับสำหรับช่างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่วัดน้ำฝนครับ ที่ผาชะนะได อันนี้ช่างก็ทำงานกันอยู่ สู้ๆ ช่าง สู้ๆ ฟ้าวแล้ว ฟ้าวลงเมือ หาปลาหาหยังเลยเว้ย คิดฮอดเมียแล้ว
คิดฮอดจั่งใด๋เนี่ยไป
เนาะ เฮ้ย ไปดอก <laughs> ทีมช่างครับ นี่ มาแต่บ้านบักหล้าเบิดบ่นี่ โดยข้าน้อยว่าซั่น ยามลงเมือก็ลงเมือทางนี้ซั่นบ่
โอ้ย ว่านขึ้นมาทางนี้
เออ
แดงๆ ที่เห็นเอา
เอ้ย ว่าเลย นี่ครับ ทักทายช่างหน่อยนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็ปูแผ่นพื้นนะครับ เป็นลายไม้ แผ่นพื้นสำเร็จ เป็นลายไม้ครับนี่ ขออนุญาตเดินแล้วกัน เดินง่ายครับ เดินง่าย ไอ้ที่เป็นที่เขาถ่ายรูปมุมนั้นน่าจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ น่าจะอยู่ตรงนู้น ซึ่งไม่ นี่มาถึงแล้ว มาถึงแล้วผาชะนะไดนะครับ นี่ ก็จะมีป้ายเกิดใหม่เท่าที่จำได้นะ ก็จะมีตรงนี้มุมนี้ครับ ซึ่งจะเห็นผากำปั่นด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นมุมที่เห็นผากำปั่นด้วยนะครับ นี่ ซึ่งนี่ป้ายจุดเดิมนะครับ จะเป็นจุดนี้ นี่จุดเดิม จะเป็นจุดนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเห็นวิว เดี๋ยวให้มาดูวิวครับ นี่ นี่ความสวยงามครับ นี่ เห็นวิวแม่น้ำโขง ตอนนี้แม่น้ำโขงเริ่มลดลงนะครับ อันนี้ผมขึ้นมาช้านะครับ ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนบอกนักท่องเที่ยวนะครับ นี่อันตรายหน้าผาสูงชันนะครับ นี่ครับ ป้ายผาชะนะไดก็จะบอกว่า ผาชะนะไดนะครับ ลองจิจูดที่ 105 องศา 37 ลิบดา แล้วก็ 17 ฟิลิปดาตะวันออกนะครับ นี่คือตำแหน่งพิกัดของผาชะนะไดนะครับ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับแผนที่ก็สามารถใช้หมุดนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะบอกพิกัดได้ หรือเข้าไปที่ Google Earth ก็ได้ครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศดีครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้กินคน เดี๋ยวผมขอน้องๆครับมาจากชานุมาน แม่นบ่ เป็นจั่งใดมาผาชะนะไดเทื่อแรก
ดีครับ
แต่ก่อนบ่เคยมาเลยแม่นบ่
บ่เคย
มื้อนี้มันมีลม มันมีลมมันก็เลยบ่มีหมอก ถ้าปกติถ้าอากาศนิ่งๆ บรรยากาศแบบนี้ถ้าฝนตกเนาะ เมื่อคืนมันก็ฝนตก แต่พอตื่นเช้ามามันมีลมแบบนี้ เดี๋ยวลมมันจะพัดอันหมอกหนี แต่ถ้ามันอากาศนิ่งๆอะ หมอกจะสวย นอนไสเมื่อคืน นอนเต็นท์
บ่ครับ มา ขับมาแต่บ้านเลย
มาแต่เช้าเลย
ครับ มาตั้งแต่ตี 3 ตี 4
รถหยังนี่
รถกระบะ
รถกระบะ มาจักคน
ห้าคน
ห้าคน นี่แม่นเบิดเลยนี่ อันนั้นก็แม่นนะ มานั่งติดกันแท้ หนาวส่ำบ่หรือจั่งใด หนาวแน่อยู่ครับ ว่าซั่น อยู่บ้านหนาวแล้วบ่อยู่บ้าน
เริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วบ่ทางบ้าน เฮ็ดหยังซั่นอยู่บ้าน เลาะบ้านซื่อๆ <laughs> อาชีพเลาะบ้าน ขอบคุณน้องๆครับ มาจากชานุมาน นี่ครับ ผาชะนะไดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีป้ายสองป้าย มีป้ายสองป้ายให้ถ่ายรูปนะครับ ฝั่งทางเหนือจะเห็นวิวผากำปั่นด้วยนะครับ แล้วก็วิวฝั่งโขง ฝั่งนั้นก็จะเป็นพี่น้อง สปป.ลาว ว่านั่นบ่จักสิข้ามฝั่งบ่จักนะ แน่นอน <laughs> นี่อีกมุมหนึ่งครับ สำหรับใครที่อยากดูผากำปั่นแบบชัดๆครับนี่
ผากำปั่น
ผากำปั่น นี่นะครับ สวยดีครับ อันนี้ก็จะมีต้นเตยนะครับ นี่บรรยากาศต้นแบบนี้ สวยๆครับ ผาชะนะไดมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิม เริ่มมีดอกไม้แล้วนี่นะครับ ดุสิตามีแล้ว สร้อยสุวรรณามีแล้วนะครับ นี่ บริเวณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ตุ้งหนุ่ยก็เริ่มมาอยู่แล้ว ก็เป็นการเปิดพื้นที่นะครับ ในเรื่องของการชมวิว เพิ่มพื้นที่ในการที่เราชมวิวเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ วิวนี้ก็สวย ไม่จำเป็นต้องไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่เดียวที่ผาชนะ เนี่ย บริเวณนี้ก็สวยนะครับ นี่ นี่ครับ ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นบรรยากาศหลายๆมุมของผาชะนะไดครับ กว้างยาวครับนี่ บริเวณที่ผมเดินขึ้นมาก็คือผากำปั่น นี่ก็จะมีต้นนี้ ใครอยากดูวิวนี่ต้นไม้คู่กัน ต้นไม้คู่กันนี่ นี่ นี่ ต้นไม้คู่กันต้นนี้เขาเรียกว่าต้นพุดผานะครับ ต้นพุดผาก็จะเกิดได้บริเวณนี้แหละครับ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆ ต้นน้ำหนามนะ ใบเล็กๆนะครับ เหมือนบอนไซอะครับ แต่ว่าทนในเรื่องของสภาพอากาศได้ดี เพราะเดี๋ยวช่วงที่ไม่มีน้ำนะครับ ต้นนี้ก็ยังสามารถที่จะยืนต้นได้นะครับ ไม่ตายนะครับ ก็ไม่โตนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ นี่ ต้นพุดผาครับ ต้นพุดผา นี่ต้นไม้คู่กัน ใครที่อยากแบบว่าถ่ายวิวนี้นะครับ มีที่ตรงนี้ด้วยนี่ครับ ศาลาชมวิว ศาลาชมวิวครับนี่ มา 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 นี่มีศาลาชมวิวด้วย ไปตรงนู้น ตึ้ง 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 นี่ นี่ครับ เป็นวิวที่คล้ายๆกับนี่ มีป้ายบอกด้วยแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงกำเนิดจากภูเขาหิมะ บนเทือกเขาหิมาลัยที่ราบสูงทิเบต ไหลเข้าสู่จีนตอนใต้เนี่ย ผ่านมณฑลยูนานนะครับ ไหลผ่านหกประเทศ จีน พม่า ลาว ไทย และกัมพูชา และเวียดนามนะครับ เป็นความรู้ให้น้องๆด้วยนะครับ นี่ใครที่ศึกษานะครับนี่ เรื่องของแม่น้ำโขงครับนี่ โอ้ เหนื่อย เหนื่อย ผมเหนื่อย นี่ครับท่านผู้ชม จุดชมวิว นี่ศาลาชมวิวครับ โอ้ย นี่นะครับ ใครที่แบบว่าอยากเห็นบรรยากาศแบบว่าถ่ายมาแล้วนี่ สวยดูดีครับนี่ วิวคล้ายๆกับที่เพชรบูรณ์เขาค้อนะครับ นี่ ก็จะมีป้ายให้อ่านด้วยนี่นะครับ นี่อะไร ป่าไม้ในอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าดิบแล้งนะครับ นี่ ป่าเต็งรัง ป่าไม้ผลัดใบ ไม้วงศ์ยางนะครับ นี่ก็จะบอกนะครับ นี่ป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าไม้ดิบแล้งนี่นะครับ ใครที่กำลังศึกษาเนาะ น้องๆ นักเรียนนะครับ สำหรับผู้ปกครองพาน้องๆมาก็จะได้รับความรู้ไปด้วยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ โอ้ย ลมเย็นสบาย ผมมาวันที่ 31 ตุลาคมครับ 2566 นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ บนผาชะนะไดนะครับ อำเภอโขงเจียมครับ ผมว่ามันก็ง่ายขึ้นนะครับ การเดินของนักท่องเที่ยวก็ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับการเวลาเดินไปชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือเดินชมธรรมชาติบริเวณผาชะนะไดนะครับ เดินดูวิว เรียกว่าแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณผาชะนะได ฝากไว้ด้วยครับกับผาชะนะได คลิปนี้ผมโอโน่ เกรียงไกรลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ กล้องหน่อย กล้องหน่อย กล้องหน่อย